ก็หมดไปกลมนะ กล้องกล้องพี่โป้
กล้อง
ใหญ่ใหญ่
สูงพี่มันมาช้า
ติด พยายามมองดูคนแปลกหน้านะครับ แล้วถ้าอะไรคนไหนผิดสังเกตช่วยสังเกตเพราะว่าวันนี้เขาไม่แน่ใจ
ทีมเดียวกัน ชื่อทีมอะไร
ตอนที่ลงชื่อไว้อะลงชื่อไว้ใคร
มีช่วงของนักเรียนนะครับ ห้ามบุคคล
ผู้ปกครองนะครับ ที่ไม่ได้แข่ง
กำลังตั้งภาพอยู่
ถ้าใครใครทำก็อย่าไปยุ่งเขาไม่ต้องไป
เรื่องทีแดงด้วยนะครับภาพเป็นการ และทีแดงด้วย และกระเป๋า นะครับใบละสี่สิบบาทนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือ และของปากทางเข้านะครับ
แดงขึ้น ลงทั้งหมดนะครับมารับรางวัลเลยนะครับมารับรางวัลเลย นะครับ
กี่คนลูกกี่คน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดว่าไง ไม่เอายี่สิบเอ็ดบอกไม่เอา ที่บ้านเยอะแล้ว
ถ้าสไตล์ครับก็เตรียมไปรับรางวัลได้เลยครับผู้ปกครองแจกอยู่แล้ว
เอาไหม เอาไม่เอา
เรียนประธานที่เคารพ กระผม ภราดาสะอาดสัญลักษณ์ ในนามของคณะผู้บริหาร คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญธนบุรี คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ตลอดจนผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง สยามบรมราชกุมารีในวันนี้ และขอถือโอกาสกราบเรียน วัตถุประสงค์ ตลอดจนการดำเนินการแข่งขันโบว์ลิ่งเพื่อของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ได้มีการจัดแข่งขันติดต่อกันเป็นประจำทุกปี ซึ่งครั้งนี้ เป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ สิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่า และผู้มีอุปการะคุณต่อโรงเรียนทุกท่าน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เสริมสร้างสัมพันธภาพ และความสามัคคีที่ดีต่อกัน สอง เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนการซื้อวัต การจัดซื้อ วัสดุอุปกรณ์ในการเรียนการสอน สำหรับอาคารอัสสัมชัญ สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยการเล่นกีฬาโบว์ลิ่ง
สำหรับผลการแข่งขัน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ต่อไประดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทีมรองชนะเลิศอันดับที่สองทีมสตาร์ครับ จากขอเสียงปรบมือครับทีมสปิริตนานๆจะมีผู้คว้ารางวัลนะ ต่อไปรางวัลประถมศึกษาปีที่หกครับ ต่อไปนะครับระดับที่สอง ต่อไปรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งทีมเวก้าไม่อยู่นะครับครับขอบคุณท่านนายกครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ทีมดราก้อนไฟโฟครับ รางวัล ครับขอบคุณท่านผู้ในการครับ แปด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 ครับ ต่อไปเป็นผลการแข่งขันระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า รองชนะเลิศอันดับที่สองทีมหลอยถ้อยหนึ่งครับหลอยถ้อยหนึ่ง ทีมรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หลอยถ้อยห้าครับสิบหกทีมหนึ่ง และทีมชนะเลิศครับหลอยถ้อยพิเศษครับ สามหลอยถ้อยเลยครับ ต่อไป
ที่มีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าร้อยทีม ในวันนี้นอกจากนักเรียนจะได้รับความสุขสนุกสนานผู้ปกครองได้มีการพบปะสังสรรค์ในบรรยากาศที่ดีเป็นกันเอง กับความกุศลร่วมกันซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ผมในฐานะประธานและนายกสมาคมผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีขอขอบคุณ ท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสปอนเซอร์ที่ได้สนับสนุน การแข่งขันในครั้งนี้ วันนี้ได้เวลาที่เหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลครั้งที่สิบสามณบัดนี้นะครับ
ครับและขณะนี้ครับท่านประธานในพิธีกำลัง ตัดริบบิ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ ครับขอเรียนเชิญท่านได้
ผู้บริการผู้บริการ นายกสมาคมศิษย์เก่าศิษย์เก่าครับ อย่ารีบใครล้างท่านมาแล้วไม่ได้หรอก
ทั้งสามท่านนั้น ตอนนี้นะครับ ตอนนี้สไตล์ตลอดนะครับ
ผู้จัดการชอบอายด้วยนะ
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
หัวหน้าฝ่าย
ต่อไปเป็นการแข่งขันรอบที่ สิบสอง นะครับ เป็นรอบบุคคลทั่วไป ตอนนี้จบไปแล้วนะครับจบการแข่งขันไปแล้ว
ประกาศแล้วรีบปลดประจำเลยนะครับ ในรอบที่สิบสี่ครับ
นายกสมาคมผู้ปกครองนักเรียน
ไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วครับพินแดงด้วยว่าไงว่าไงว่าไง
มาสการว่าไงครับมาสการ
มันไม่
ไม่น่าเชื่อประวัติศาสตร์หน้าใหม่เกิดขึ้นแล้ว
ครับนำคูปองแรกรองเท้าได้เลยนะครับ รอบที่สิบหกและรอบที่สิบเจ็ดครับนำคูปองแรกรองเท้าได้แล้วนะครับ
พี่อ่ะต้องไม่ให้บีแล้วแล้วบีค่อยส่งให้หนิงใช่ป่ะหนูว่าค่อยส่งให้หนิง
เริ่มเป็นปัญหาแล้วครับ
เรามาลูกเรียนที่สิบห้าครับสไตล์หรือสแปร์
เจ้าหน้าที่ประจำ ปล่อยให้เด็กวิ่งไปเรียนได้ยังไง
ก็หลายครั้งนะครับหลายครั้งที่เราจัดกิจกรรมเช่น แล้วก็นักเรียนของเราเองก็แสดงศักยภาพนะครับโชว์ความสามารถ เอาละครับ หัวหน้าฝ่ายกิจการไปแล้วครับ หมดไหมโอ้โห หมดครับหมดครับ ไปแล้วครับหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปว่าไงครับว่าไง
ไป แล้วครับ ไม่ธรรมดาโอ้โหแต่ก็ยัง
โอ้โห
strike นะครับคู่มา strike strike
ครับคณะครูนะครับที่อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเข้าโหมดวิธีการปิดการแข่งขันนะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการประกาศทีมที่ได้รับรางวัลขอเรียนเชิญครับ
ครับ กับเรียนท่าน ประธานในพิธีปิดการแข่งขัน เอ ซี ซี Bowling พระดาสะอาดสัญลักษณ์หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนที่เคารพ ประธานสมาคมที่เคารพสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้น ลงด้วยดีโดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ สี่ร้อยสาม ทีม พร้อมทั้งนำถ้วยขึ้นสู่แท่นพิธีครับ รางวัลชนะเลิศ ทีมกิตติมศักดิ์และได้แก่ทีมป สองทับเจ็ด ซี ครับ ยกสองมือได้เลยครับ ครับขอเสียงมือดังๆครับชนะเลิศครับถ้วยพระราชทานครับอาหารหน้านี้หน่อยครับ
ด้วยนะครับ
เอาต่ำลงหน่อยครับต่ำลงหน่อยครับเออ นี่คือถ้วย ทีมทั่วไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวท่านที่ได้รับถ้วยยืนรอทางด้านทางด้านขวาก่อนนะครับ รางวัลนี้มีคะแนนเท่ากัน ดังนั้นกติกาการแข่งขัน ถ้าเกิดทีมใดมีคะแนน จึงจำเป็นต้องนับคะแนนช่องสุดท้ายช่องที่สิบรวมกันทั้งหมด ทุกช่อง ผลการตัดสินนะครับถึงแม้จะคะแนนเท่ากันแต่เจ้าประกาศนะครับประกาศผู้ชนะเนื่องจากว่ามีอยู่ทีมหนึ่งที่มีคะแนนช่องสุดท้ายสูงกว่าครับ รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน ทีมครอบครัว คะแนนหกร้อยเก้าสิบสามคะแนน ได้แก่ทีม Step Up ครับ ครับ และขอเชิญมาได้มอบลูกถ้วยและถ่ายภาพหมู่ทั้งครอบครัวเลยครับ แล้วก็ทีมนี้ก็เป็นตัวแทนของลูกมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญระยองด้วยนะครับ และทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับรองแชมป์ซึ่งทีมรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ทีม Racing Knight ครับ นี่ฮะคะแนนเท่ากันสไตร์เท่ากันแต่พอสุดท้ายกติกาเขียนไว้ว่า ถ้าคะแนนเท่ากันสไตร์เท่ากันก็จะคิดคะแนนรวมช่องสุดท้ายอย่างเดียวนะครับจะเอาช่องสุดท้ายที่สองนะครับ บุคคลหญิง บุคคลหญิงรองชนะเลิศอันดับเป็นผู้แทนจาก ซี ที เอส และชนะเลิศ คะแนนรวมบุคคลหญิงครับคุณสุวิมล ที เอ็น ที ครับ อยู่เลย และรางวัลชนะเลิศครับรวมบุคคลสูงสุดและขอเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเชิญมาอยู่ที่ตรงที่ผมเลยครับมาที่ผมนี่เลยครับเดี๋ยวเจ้าที่จะพาครับในนามของอัสสัมชัญธนบุรีต้องขอขอบคุณนะครับทาง เอส เอฟ Strike Bowl
ท่านหัวหน้าฝ่าย หัวหน้าดับ คณะครู ผู้ปกครองที่เคารพ และนักเรียน ที่รักทุกคนมาร่วมกันทำบุญ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ เป็นต้นแม่พระอัสสัมชัญได้อวยพรพวกเรา ในกิจการหน้าที่การงานทุกอย่าง และท้ายสุดก็ขอปิดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เอส เอฟ Strike Bowl ขอขอบพระคุณหัวหน้าระดับทุกระดับชั้นขอขอบ